และน้องไบรท์
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับท่านหนึ่งในสามของนายตำรวจที่เข้าไปปฏิบัติการควบคุมตัวคนก่อเหตุนะคะ ร้อยตำรวจเอกธัญอมรหนูนาถท่านรองสวปสนปทุมวันค่ะ
สวัสดีครับท่านรองธนมรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับอ๋อก็ก็ต้องถือว่าชื่นชมนะครับกับปฏิบัติการเมื่อวานนี้ซึ่งสามารถควบคุมตัวคนร้ายได้
สวัสดีครับ ครับครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมครับ
ครับเอาพี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าณขณะนั้นเอาตั้งแต่ต้นเลยคือพี่อยู่ตรงไหนตอนที่รับแจ้งเหตุตอนไหนยังไงแล้วถึง ปฏิบัติการไปที่ห้างเนี่ยฮะ
อ่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะครับ
อยู่ที่โรงพักปทุมวัน
ปฏิบัติหน้าที่เป็นร้อยเวรป้องกันปราบปรามนะครับก็คือ
ครับ
ปทุมสองศูนย์ครับ
อืม
ก็ได้รับแจ้งเหตุจากวิทยุผ่านฟ้าว่ามีเหตุ ใช้อาวุธปืนมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ห้างสยามพารากอนนะครับ
ครับ
จึงได้โทรเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ
ครับ
ว่าเกิดเหตุอย่างนี้
อืม
ท่านผู้บังคับบัญชามีวสูตรเช่นไรบ้างก็สั่งการให้ทุกท่านทุกนายนะครับ
ครับ อืม
รีบไปที่เกิดเหตุครับผม
อืม พอไปถึงตอนนั้นพี่ไปกี่คนฮะ
หลังจากนั้น ในส่วนตัวผมเนี่ยก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวครับเพราะรีบมากฝนตกหนักด้วยครับมันมันรอของมันไม่ได้ต้องรีบไปก่อนครับ
อ๋อพี่ฝ่าฝนไปเลยนะฮะ
ก็ไปรวม ฝ่าฝนเปียกหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับ
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนไปคนเดียวเลยตอนนั้น
ฝนตกหนักมากครับ ครับผมเพราะว่าผมผมกังวลว่าถ้าช้าไปเรื่อยเนี่ยคนเจ็บคนเสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับ
อืม อ่าแต่ตอนนั้นไปก็โดยไม่รู้อะไรเลยนะตอนนั้นรู้แต่ว่ายิงกัน
ครับรู้รู้จริงกันแล้วก็ได้ฟังวิทยุไปเรื่อยๆก็ข้อมูลประมาณว่า ลักษณะคล้ายเป็นเหตุการณ์ยิงในพื้นที่
อืมอืม
ศูนย์การค้าครับ
อืมอืม พอไปถึงปุ๊บมอเตอร์ไซค์ตัวเปียกทั้งตัวไปถึงปุ๊บยังไงฮะ
ก็เจอทางผู้บังคับบัญชาซึ่ง อยู่ประจำอยู่บริเวณที่เกิดเหตุอยู่แล้วครับก็เลย
อืม
ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้สั่งการให้แบ่งทีมเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ในส่วนของทางห้างนะครับ
อืม อืม
แบ่งโซนรับผิดชอบแบ่งโซนเหนือโซนเซาท์โซนใต้อะไรก็ว่าไปครับ
ครับ
ก็แบ่งกันไปผมเองก็ไปทางโซนเซาท์ครับซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายอยู่พอดีครับ
อืม อืมอ่ะปกติถ้าไม่เกิดเหตุอะไรที่ไปพารากอนบ่อยไหมฮะ
อ่าเป็นเป็นพื้นที่รับผิดชอบครับกรณีมีเหตุหรือว่ารับแจ้งเหตุ ในภายในศูนย์ค้าก็ต้องไปครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าคุ้นเคยกับพารากอนดีนะ
ก็จะไปตลอด ก็ก็ระดับหนึ่งครับพี่ครับเพราะว่าเวลามีเหตุก็ไปแต่ว่าด้วยด้วยส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเดินช้อปปิ้งหรือทำอะไรครับ
อ่าคือไม่ถึงขนาดรู้ไปหมดว่าตรงไหนอะไรยังไงไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับแต่ว่าก็คร่าวๆแต่ว่าอย่างกรณีเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยพอผมได้ใจความว่าฝั่ง ฝั่งเซาท์นะครับ
อืม
แล้วร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมก็เริ่มจะนึกภาพออกแล้วก็เดินหาครับ
อืมอืมทีนี้พอพี่ขึ้นไปตอนนั้นขึ้นไปกี่นายฮะหมายถึงตอนนั้นมันต้องมีตำรวจสนอื่นมาสมทบถูกไหมฮะ
ใช่ครับตอนตอนแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของสน.ปทุมวันกับสายตรวจปทุมวันและผู้บังคับบัญชาของทางปทุมวันครับ
อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นสน.อื่นก็เริ่มทยอยมาสมทบเพิ่มครับ
อ่า ตอนนั้นพี่มาตอนที่พี่ไปถึงเนี่ยคนคนโล่งหมดหรือยังฮะ
มีอยู่ครับยังมียัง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 ออกไม่หมดครับยังไม่หมดเพราะว่าเริ่มทยอยวิ่งออกกันมาบางคนก็หลบซ่อนอยู่ภายในครับ
ก็แปลว่ายังมีคนอพยพอยู่
ครับก็ยังมีบางส่วนก็บางคนก็ยังพยายามอพยพอยู่
อ่าแต่ตอนที่พี่มาถึงณเวลานั้นไม่มีเสียงปืนแล้วใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ก็ยังได้ยินเสียงอยู่ครับได้ยินเสียง
อู้ ยังได้ยินอยู่เลย
ได้ยินเสียงอยู่
ก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่ กระชั้นชิดเลยนะถ้าได้อย่างนั้น
ใช่ใช่ครับเพราะว่าได้ยินเสียงแล้วผมก็สามารถ คิดเอาเองได้ว่า จุดเกิดเหตุน่าจะอยู่ฝั่งโน้นซึ่งเสียงที่ได้ยินเสียงปืนครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพี่ทำยังไงพอได้รับมอบหมายเอาโซนเซาใช่ไหมฮะ
ครับโซนเซาโซนทางทางด้านร้านเฟอร์นิเจอร์
อ่า
ผมก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางห้างนะครับ
ครับ
ค่อยๆตรวจการจากชั้นที่หนึ่งเดินขึ้นไปชั้นสามนะครับแล้วก็ไปยังพื้นที่โซนโซนที่มีร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ครับ
อืมอืม อืม
ขณะนั้นพอขึ้นไปถึงก็ มันเห็นพื้นที่ร้านเนี่ยสองฝั่งเนี่ยเป็นสิบยี่สิบร้านซึ่งเราไม่สามารถจะทำคนเดียวได้หรือสแกนคนเดียวได้
อ่าต ครับไอ้ใครเป็นคนใครเป็นคนแจ้งว่าอยู่บนร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นสามฮะเพราะเห็นบอกว่าระหว่างขึ้นไปก็ยังแจ้งกันงงไปหมดว่าไอ้ตรงไหนแน่อะไรยังไง
ในขณะเดียวกันก็ มี ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือมันยังไง
ใช่ครับแจ้งกันงงไปหมดเลยแต่ว่าผมเนี่ยด้วยความรู้สึกผมเองผมจับพิรุธได้ว่า เสียงปืนมาจากด้านไหนนะครับแล้วร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ทางไหนผมเลยเลือกที่จะมาทางนี้
อ๋อหมายถึงสัญชาตญาณหนึ่งในที่มีการแจ้งกันเนี่ยร้านเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า
ส่วนมากจะแจ้งให้ไป ห้องสามศูนย์แปดนะครับกำลังหลักก็จะไปที่โน่น
อ๋อมีการแจ้งว่าห้องสามศูนย์แปด
ครับผมครับ
แล้วสัญชาตญาณรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ทางนี้นะเสียงปืนอ่ะ
เพราะถ้าห้องใช่ใช่ครับเสียงปืนอยู่ด้านนี้แล้วก็ร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้านนี้ยังไงมันก็ต้องอยู่ด้านนี้ผมก็คิดเอาเองครับ
อ่าตอน ตอนนั้นพี่ขึ้นไปกับรปภห้างถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ
ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย
อ่าบันไดเลื่อนปิดครับผมก็ต้องใช้การเดินขึ้นไปครับตรวจการไปด้วยเดินไปด้วยครับ
อ๋อคือเดินขึ้นบันไดเลื่อนนั่นแหละเพราะมันไม่เลื่อน
ซึ่งค่อนข้างกดดันพอสมควร ครับไม่เลื่อนครับ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคนร้ายอยู่จุดไหนยังไงนะ
ไม่ไม่ไม่สามารถรู้ได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้าไปเนี่ยกดดันมากมันพื้นที่ย่างมันกว้าง ไม่รู้ว่าคนร้ายจะหลบอยู่มุมไหนห้องไหนชั้นไหน
อืม
แต่ก็ปฏิบัติตามยุทธวิธีที่ฝึกมาก็ สามารถ ปฏิบัติได้ครับ
อ่าแล้วพี่บอกกับรปภห้างว่าไง
เขาบอกว่าให้นำพี่ไปยังจุดที่ได้ข้อมูลว่าคนร้ายอยู่ครับ
อืมก็ขึ้นมากันสองคนถูกไหมฮะ
ครับ อ่าก็จริงๆขึ้นมาหลายคนครับแต่ว่าเมื่อ
อ่า อ่า
เกิดแยกโซนกันค้นร้านหรือว่ามุมซอยอะไรเงี้ยก็จะแยกนะครับ
อ่า อ๋อ
ช่วยกันตรวจหา
มากระจายกำลังกันทีนี้ตอนนั้นพี่อยู่กี่คนตอนนั้นพี่อยู่กี่คนเริ่มสแกนอ่ะ
ถูกถูกต้องครับ ตอนเริ่มสแกนก็จะมีจากสน.สำราญราษฎร์อีกสองคนมาช่วยสแกนครับ
อ๋อที่มีสิบตำรวจโทสองนายมาสมทบถูกไหม
น้องจะ ถูกต้องครับผมครับ
อ่าแล้วยังไงฮะมันมีสองฝั่งเลยยี่สิบกว่าร้านน่ะ
ก็เริ่มสแกนจากฝั่งขวาก่อนครับเพราะว่าเราจะสแกนสองฝั่งพร้อมกันไม่ได้ก็ฝั่งขวาเสร็จ
อืม อืม
สแกนมาเรื่อยๆเมื่อมาถึงตรงโค้งเพื่อจะเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง บังเอิญเนี่ยผมหันไปมองเห็นร้านซึ่งมีกระจกแตกซึ่งก็ผิดสังเกตครับ
อืม อืม
ก็ก็ก็คิดในใจว่าคงจะเป็นจุดที่เกิดเหตุต้องมีคนเจ็บหรือคนร้ายอยู่แน่ตรงจุดนี้อะไรประมาณนี้ครับ
คืออย่างน้อยเห็นกระจกแตก
ครับผมครับ
แต่ตอนนั้นที่เหลือบไปเห็นเนี่ยมันเงียบ
เงียบเงียบทุกอย่างเงียบสงบเงียบมาก
เพราะชั้นนี้ก็โล่งหมดแล้วถูกไหมฮะ
โล่งหมดแล้วครับร้านปิดประตู
เขาคงจะลงไปแล้วหรือก็หลบอยู่ในตามร้านแต่ละร้านนี่แหละ
ถูกต้องถูกถูกต้องครับผม
แล้วแล้วพี่ทำยังไงวิธีการสแกนเป็นยังไง
สแกนก็คือหมายถึงว่า
พอมองเห็นแล้วให้ตรงไหนมันต้องเกิดอะไรตรงนี้แน่ๆ
ใช่ครับก็เลยสั่งในทีมงานน้องอีกสองคนที่มาด้วยกันนะครับก็แบ่งกำลังว่า
อืม
คนหนึ่งให้ cover คือคอยระวังด้านขวานะครับหรือด้านซ้ายอีกคนคอยระวังที่ด้านหลังนะครับเผื่อคนร้ายมาทางด้านหลัง
อืม อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปประชิดห้องที่ เราคิดว่าเป็นเป้าหมายที่เจอครับ
อืม ฮะ
ก็ขณะเคลื่อนที่ไปก็มองผ่านกระจกไปก็จะไปเห็นเหมือนหุ่นยืนอยู่ข้างในครับยังโดยไม่ได้คิดว่าเป็นคนร้ายซึ่งซึ่งจะยืนอยู่ด้านในสุดของห้องนะครับลึก
อืม
อืม
มากเข้าไปยืนอยู่
คือมองทีแรกเหมือนหุ่น
เหมือนหุ่นตามห้างตามศูนย์การค้าตามร้านนะครับ
จนตอนนั้นไม่คิดว่าเป็นคนจริงๆด้วยซ้ำไปถูกไหม
มองยืนนิ่งกึ๊บนิ่งแบบ ใช่ครับผม
เออ
แต่ใจผมก็คิดว่า
อยู่ เออ
อาจจะเป็นคนร้ายเพราะว่าผมฟังจากรูปพรรณสันฐานที่ได้ข้อมูลมาคือใส่เสื้อสีดำกางเกงสีเขียวซึ่งมันตรง
ดูเสื้อดูกางเกงตรงไว้
ครับก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นคนร้ายแน่นะครับ
แต่ตอนนั้นนิ่งๆเลยนะ
นิ่งนิ่งยืนนิ่งมากครับ
อ่ะ
แล้วก็รู้สึกจะประมาณพอดูใกล้ๆเหมือนกับประมาณใช้โทรศัพท์
อ๋อพอขยับเข้ามาใกล้เริ่มสังเกต
ครับ
แต่ตอนนั้นเราเห็นไหมว่าคนร้ายมีปืนในมือไหมหรือยังไง
ต้องสังเกต ตอนไปถึงเนี่ยรู้สึกจะมีนะครับแล้วก็พอเห็นผมแสดงอาวุธเนี่ย ก็ลักษณะโยนออกไปห่างตัว เหมือนกับ วางยอม มีความรู้สึกว่ายอม
คือตอนนั้นเราเราประกาศแสดงตัวหรือยังครับพี่
ประกาศครับก็ผมก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้วางอาวุธนะครับ
อืม
มีอะไรก็พูดกันใจเย็นๆนะครับที่ไม่ทำร้ายนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ขอให้วางอาวุธและยอมมอบตัวแต่โดยดี
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมแสดงศักยภาพทางอาวุธทางชุดปฏิบัติการให้เขาเห็นเนี่ยเขาก็คงคิดเปรียบเทียบว่า คงไม่สู้ดีกว่านะครับ
สภาพทางอาวุธก็คือเรามีปืนยาว
ถูกต้องครับ
ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นเลยครับในยุทธวิธีที่เดินเข้าไปเนี่ยเราต้องประทับบ่าแล้วก็
ละ
เล็งพร้อมจะลั่นไกตลอดเวลาถ้าหากคนร้ายใช้อาวุธกับเรามา
อ๋อ ขณะที่ cover อีกสองนายก็อยู่
อยู่ครับ
ณตอนนั้นก็บอกเขาวางปืนลงน้อง
ครับผมครับ
นะแต่ก็พูดดีๆ
ก็พูดดีๆครับเพราะว่าผมเองมีข้อมูลอยู่แล้วว่า เขายังอายุน้อยยังเป็นเด็กหรือเยาวชนครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
พฤติกรรมเขาไม่มีอาการที่จะต่อสู้กับผมครับ
อืม คือตอนนั้นดูแล้วก็คงไม่แต่มันก็ยิงสวนได้นะ
ครับมีโอกาสยิงสวนมากเพราะว่าเหตุที่ผมต้องพังกระจกเข้าไปเนี่ยคือผมมองว่าการที่ผมยืนอยู่ด้านนอกเป็นการล่อเป้าที่ยิงจากข้างในมา
อืม
อืม
ยังไงสามคนต้องโดนแน่หนึ่งคน
อืม
อ่า
อืม
ผมก็เลยบอกกับลูกน้องว่าต้องเข้านะครับต้องเข้าชาร์จ
อ่า
อย่างน้อยๆถึงชาร์จไม่ถึงตัวก็ระยะประชิดที่เราสามารถจะทำอะไรได้มากกว่านี้
อืม
ดีกว่าเรายืนเป็นเป้าล่อข้างนอก
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจแบ่งหน้าที่ลูกน้องว่าคนหนึ่งเมื่อเข้าไปถึงเนี่ย ผู้กองจะเป็นคน cover อีกคนหนึ่งจะเป็นคนใช้เครื่องพันธนาการอีกคนหนึ่งต้องรีบเข้าไปเคลียร์อาวุธดูคนเจ็บดูตัวประกัน ก็เลยตัดสินใจ
อืม
กระแทกใช้เท้าถีบกระจกที่แตกอยู่แล้วก็เอาปืนกระทุ้งกระจกให้ร่วงแล้วก็รีบเข้าไปครับ
อ่า ก็คือผู้กอง
หลังจากนั้นก็สั่งให้เขายกมือขึ้น
ท่านผู้กองอ่าท่านท่านรองเองก็เป็นคนอ่าควบคุมดูสถานการณ์อีกคนหนึ่งแบ่งไว้ก่อนเองพันธนาการอีกคนหนึ่ง cover อาวุธเลยนะ
ก็อีกคนหนึ่งคอยไปเช็คอาวุธคนร้าย
อืม
ว่า เจออาวุธคนร้ายไหม
อืม
อ่าอยู่ตรงไหนหรือว่าอาวุธยังอยู่ที่คนร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
คือแบ่งหน้าที่ในรับผิดชอบคือเราจะไม่เข้าไปแบบแย่งกันจับหรือแย่งกันทำมันก็เลยดูช้าในการเหมือนว่าปฏิทำไมตำรวจปฏิบัติช้าแต่จริงๆแล้วผมทำตามยุทธวิธีเพราะว่าเกิด
อืม
เขาใช้อาวุธยิงออกมาเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งมีอยู่ที่ตัวอีกมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้ครับ
ใช่ครับ
เราก็ใช้การ
เราไม่รู้นี่ว่าปืนเรา ท่านพี่เห็นว่าเขาโยนออกมาแล้วเอามาวางไว้อย่างแล้วถูกไหมฮะโยนออกมาแล้ว
ครับครับครับ
แต่ไม่รู้ว่าในตัวเขายังมีอีกหรือเปล่าไง
คือในความคิดผมเนี่ยผมต้องคิดคิดให้มากไว้ก่อนประเมินคนร้ายให้สูงไว้ก่อน
อืม
ผมคิดว่าเขาสามารถมีที่ตัวได้อีกเพราะเขาหันหลังให้เรา
อืม
เขาปืนอาจจะเหน็บข้างหน้าแล้วเราไม่เห็นหรือถ้าเกิดเป็นอาวุธร้ายแรงเช่นมีระเบิดอยู่ด้วยมันก็จะเป็นอะไรมาก
อ่า อืม ฮะ
ผมก็เลยต้องใช้วิธีการสกรีนตัวเขาคือเช็คตัวเขาโดยการให้เขาหมุนเขาเคลียร์ตัวเอง
อืม
เรามองด้วยสายตาเบื้องต้นก่อน
อืมอืม
นะครับก่อนเข้าใกล้เขา
อ๋อทั้งหมดเป็นยุทธวิธีที่ฝึกมาหมดนะ
ครับตามยุทธวิธีหลักหลักสูตร Active Shooter เลยครับโดยหลักสูตรของท่านผบตรคนปัจจุบันครับ
อ๋อ ครับก็คือเข้าไปปุ๊บไอ้นั่งลงหันหน้าเข้ากับหันหน้าเข้าไปข้างใน
อืม
ใช่ครับคือเข้าไปถึงปุ๊บก็
ระหว่างนั้นหมุนเนี่ยเราก็สแกนละ
อืม
ใช่ใช่ครับใช้สายตามองเลยครับพี่
ตานี่ไวเลย ถูกไหมฮะ แล้วก็สั่งให้นั่งวางอาวุธจริงๆเห็นเขาวางแล้วอะไรยังไงเราก็เห็นทุกอิริยาบถแล้วพวกนี้ต้องตาเป็นเหยี่ยวเลยนะ
ถูกครับถูกครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นก็ยังมีความเสี่ยงมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขาอาจจะมีอาวุธอีกไง
ครับผมครับ ถูกต้องครับผมก็เลยเว้นระยะห่างในระยะที่ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองหรือป้องกันตัวเองได้ครับ
อ่าแล้วต่างคนมีหน้าที่เลยสามคนเข้าไปตรงนั้นคนนี้ทำอะไรอีกคนหนึ่งทำอะไรอีกคนหนึ่งทำอะไรไม่ต้องไปแย่งกันจับ
ถูกต้องครับถ้าถ้าถ้าคือเราไม่สามารถควบคุมทีมเราได้เนี่ยการทำงานก็ประสบความสำเร็จยากและอาจจะเกิดอันตรายในทีมได้ครับแต่ดีว่าน้องอีกสองคนที่มาช่วยงานสน.ปทุมวันนะครับเขาเขาเชื่อฟังผมครับเขาก็ยอมทำ
อืม โอ้
อืม
ตาม
อืม
นี่เขาคนละสอนอนะ ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวครับผมครับ
อ่า อ่า คนละสอนอคือจากสำราญราษฎร์แต่ก็สามารถปฏิบัติร่วมกันได้
ใช่ใช่ครับผมว่าคือเขาเขาเชื่อฟังผมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเจอชุดหรือว่าคนที่ไม่เชื่อฟังในการปฏิบัติการเนี่ยมันอันตรายมากครับเพราะว่าบางทียกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าต่างคนต่างแย่งกันจับโดยที่ว่าแบบต้องการผลงานหรือว่า
อืมอืม
อยากทำเพื่อให้สำเร็จมันอันตรายครับบางทีไม่เป็นไปตามยุทธวิธี
อืม
อืม
ครับ
ครับครับไอคนที่ถือกล้องเข้ามาถ่ายคงรปภมั้งฮะท่านที่ถือกล้องถ่ายใช่ไหม
ครับครับครับเป็นเจ้าหน้าที่ของทางห้างครับเพราะว่า
นั่น
อืม เป็นเจ้าหน้าที่ของห้าง
จริงๆเขาก็เป็นหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติกับผู้ก่อเหตุนี้ด้วยความละมุนละม่อมไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายหรือว่าไปกลั่นแกล้งเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้สำคัญมากเดี๋ยวที่ตำรวจทำงาน คือเราไม่รู้ว่ามันมีวงจรปิดไหมแต่ว่าถ้าถ่ายไว้ก็ได้เป็นหลักฐานว่าเราทำตามกฎเกณฑ์เลยถูกไหมฮะ
ลำบากครับบางที คือคือจริงๆชุดที่เข้าไปนี่ก็มีกล้องบริแคมติดตัวอยู่ทุกคนครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆส่วนมันจะดีกว่าครับเพราะอย่างน้อยเขาเหมือนกับเป็นพยานส่วนหนึ่งให้เราเพิ่มขึ้นมา
อ่าก็คือพนักงานห้างที่เดินขึ้นมากับเรานั่นแหละถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นทุกอย่างผ่านไปพี่เข้าไปเจอเขาตอนนั้นอาการเขาเป็นยังไง
อาการเนี่ยเขาตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนสับสนนะครับแต่ว่าพอผมแสดงศักยภาพด้านอาวุธด้าน
อืม
บุคลิกท่าทางทีมงานเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเขาเขากลัวเขายอม
อืมอืม
เขาพร้อมจะยอมทำตามทุกอย่าง
อืมอืม
เขาไม่มีกิริยาตอบโต้หรือว่าจะสู้หรือจะเถียงไม่มีครับ
ไม่มีอาการลักษณะดิ้นรนขัดขืนเลยไม่มีเลย
นี่เลยครับเพราะผมมองว่ามันมีผลจากการที่เราแสดงศักยภาพทางด้านอาวุธทางด้านการปฏิบัติการให้เขาเกิดความเกรงกลัวครับ
อืมแล้วที่พี่บอกว่าเหมือนเขาโทรหนึ่งเก้าหนึ่งหรือเหมือนอะไรว่าใครอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะยิงตัวอะไรมันคืออะไรยังไงฮะ
คือคือจริงๆอ่ะในขณะเดียวกันเนี่ยเขา ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาเขาหรือเขาโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งครับศูนย์ผ่านฟ้าครับ
อืม อืม
อ่าทางโน้นก็พยายามกล่อมให้เขามอบตัววางอาวุธนะครับ เขาก็บอกว่าเขาเขาวางไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หน้าร้านเนี่ยไม่รู้ใครเยอะแยะมากมายเลยกำลังจะมายิงเขา
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะสู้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 ตายแล้วเกิด
อืม
เขาสู้ไม่ได้เขาจะฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้
อืมอืมอันนี้หมายถึงเขากำลังสื่อสารไม่รู้ใครโทรหาใครแหละ
ซึ่งซึ่งซึ่ง ใช่ใช่ครับแต่ว่าผมมาทราบทีหลังครับว่าเขาเขาโทร
แต่ว่า ศูนย์ผ่านฟ้ากำลังกล่อมเขาอยู่ว่าให้มอบตัว
ถูกต้องครับพอทราบหลังว่ามีการกล่อม
แต่เขาบอกว่าไม่มอบข้างหน้าเดี๋ยวเต็มเลยเขาจะสู้เขาจะสู้
ใช่ใช่ครับเขาจะสู้
ไม่งั้นอาจจะยิงตัวตายประมาณนั้น
ครับผมถ้าสู้ไม่ได้จะยิงตัวตายประมาณนี้
และจังหวะนั้นชุดของพี่ก็มาพอดีเลย
ครับครับมาพอดีเลยครับ
แล้วก็แสดงศักยภาพให้เขาเห็นตามยุทธวิธีเฮ้ยมามากกว่ามีอาวุธหนัก
ใช่ครับ ครับผมครับไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นแล้ว
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนั้นดูเขาหลอนไหมเหมือนกับมีใครสั่งเขาทำอะไรไหมตอนที่ล็อกเขาแล้วอ่ะ
เออ เขาเขาเงียบเลยครับเขาเขาเขาเงียบแล้วเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาเขาให้ความเกรงกลัวตรงนี้แล้วก็ยอมทุกอย่างครับไม่มีอาการอะไร
อ๋อเงียบเลยนะฮะ
เงียบเลยครับสั่งปฏิบัติอะไรก็ทำตามทุกอย่างครับ
ไม่ได้เพ้อพกอะไรยังไงไม่มีเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับเงียบเลยครับก็ขณะที่เขาจับกุมในชุดก็ได้แจ้งสิทธิ์ให้ทราบแจ้งข้อหาให้ทราบเขาก็ไม่มีอาการตอบรับหรือว่า โต้ตอบอะไร
อ๋อแปลว่าเขานิ่งอย่างเดียวเลยตอนที่จับ
ครับครับนิ่งครับคือยอมอย่างเดียวยอมจะให้ทำอะไรก็ทำครับ
ไม่พูดอะไรด้วย
ไม่พูดครับ
ไม่ไม่มีไอ้ทางโน้นมีคนอยู่อะไรไม่มีนะเวลานั้นนะไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับคือคือผมมีความเข้าใจว่าเขาคงรู้สึกกลัวว่า กลัวผมจะปฏิบัติการรุนแรงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าไม่ยอม
อืม ฮะเพราะฉะนั้นเราก็ควบคุมตัวได้เรียบร้อยผู้รายงานผู้บัญชาขึ้นมาก็เป็นการหมดหน้าที่
ถูกต้องครับผมครับหลังจากนั้นทางผู้บัญชาก็เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วผมเองก็จะถอนกำลังออกมาอยู่ด้านนอกครับรักษาการพื้นที่ด้านนอก
อืม ฮะ เป่าปากเลยไหมพี่
ก็รู้สึกโล่งใจมากเลยครับพี่ว่าที่ทำได้สำเร็จเพราะว่า จุดเสี่ยงมันหลายจุดมากแล้วก็โอกาสพลาดสูง
อืม
เพราะว่ายกไปเรียนกับพี่เลยว่าถามว่าถ้าทำไปถ้าทำแล้วพลาดเนี่ย มันมีแต่ สิ่งที่จะกลับเข้ามาไม่ดีนั้นโดนตำหนิโดนว่าทุกอย่างสังคมประณามนะครับแต่ก็ก็ยังภูมิใจว่าเราทำตามยุทธวิธีนะครับเราก็ทำได้สำเร็จครับ
อืม ครับ คือไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยง เราก็ไม่รู้เขาอยู่จุดจุดนี้แต่แรกถูกไหมฮะเกิดขึ้นมา
ครับ
กำลังอยู่ยิงเปรี้ยงออกมาอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็หวาดเสียวถูกไหมฮะ
เพราะเราไม่รู้จุด
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่จุดไหนอ่ะ
เราไม่รู้จุดใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
ใช่ไหมข้อที่สองก็คือถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้เกิดเขายิงแล้วเราต้องยิง
ครับผม
มันจะกลายเป็นเสียงวิจารณ์อีกแบบหนึ่ง
ครับผม ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติจากเบาไปหาหนักตามยุทธวิธีครับคือ
อืมอืมอืม
ต้องใช้การเจรจาการแสดงกำลังนะครับเริ่มใช้อาวุธจากเบาไปหาหนักครับ
ครับ อืมอืมเพราะฉะนั้นอขอแสดงความชื่นชมนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ครับ
ค่ะ
ฝากไปถึงตำรวจอีกสองนายจากสำราญราษฎร์ด้วยนะฮะ
ครับยินดีครับพี่ครับขอบคุณครับ
นะฮะขอบพระคุณมากเลยแล้วมีโอกาสได้คุยกันครับท่านรองครับ
ยินยินดีครับพี่ครับยินดีครับผม
ครับ ขอบพระคุณมากเดี๋ยวท่านต้องไปทำภารกิจต่อขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบขอบครับขอกลับ ได้ได้ครับขอกลับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะขึ้นภาพมาสิเมื่อสักครู่
ค่ะ
ใช่ไหมมอบรางวัลนะ
สองนาย นี่ ใช่ค่ะ
เออมันต้องทันควันอย่างนี้ นี่ตัวเปียกอยู่เลยนี่
ค่ะ เพราะท่านขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนไปนะ ขี่ไปคนเดียวด้วยค่ะ
ขี่ไปคนเดียว
เพราะว่ากลัวไม่ทัน กลัวว่าถ้ายิ่งช้าจะยิ่งสูญเสีย แล้วก็ฟังวิทยุไปเรื่อยๆระหว่างทาง
เออ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมอ่ะร้อยตำรวจเอกธัญอมรหนูนาถนะ
ท่านเป็นรองสวป
รองสารวัตรปราบปรามสวปสนปทุมวัน เข้าเวรอยู่
เข้าเวรอยู่ เป็นร้อยเวรอยู่ที่สน.ปทุมวัน แล้วได้รับแจ้งจากวิทยุผ่านฟ้าค่ะ
เออ
ก็โทรแจ้งท่านผู้กำกับขออนุญาตแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
อ้าวท่านผู้ชมฮะ